ทั้ง 2,900 ทั้ง 3,900 เลยไหมอ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับผม มาแต่ตัวและกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ มาแต่ตัวและกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลยนะครับมีอะไรบ้างพี่ตู้เย็น
ครับตู้เย็น
โอ้สุดยอดเลยนะครับ หัวหน้าเฮามามื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้ นะมื้อนั้นเฮามาเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้บัดนี้แล้วหมดแล้วครับ โอ้มามื้อนั้นบ่ทันได้มีเถิบมีหยังต้นไม้เนาะ บัดนี้แล้วหมดแล้วครับบัดนี้สไตล์นอร์ดิก โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องเฮาเพิ่นเฮ็ดให้เช่าเด้นี่ เช่ารายเดือนนะครับผมเป็นบ้านเช่ารายเดือนสุดยอดอีหลีนะครับผม พอดีอ่ะมีโอกาสผ่านมาเจออีกแล้วนะครับเป็นบ้านเช่ารายเดือน เช่าเดือนเท่าใดบุนะครับผมเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ บ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับแบบนี้ก็แจ๋วคือกันพี่น้องเฮาเบิ่งได้ไหมล่ะพูดหรอ พูดหรอ ด้วยมีหม่องจอดรถมีห้องครัวห้องน้ำสุดยอดอีหลีนะครับผม บ้านเช่าสไตล์นอร์ดิกนะครับ มื้อนั้นมาเพิ่นยังเฮ็ดอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วหมดแล้วครับ เพิ่นเดือนเท่าใดครับอาจารย์ครับ ฮะ
3,900 2,900 2,900เต็มแล้ว 3,900เหลือแค่สองหลัง
อ๋อประมาณ 2,900 ถึง 3,900 เนาะ
อันนี้ 2,900ฝั่งนี้
ต่อเดือนเนาะ
ฝั่งนั้น 3,900
โอ้ มันก็พอให้เพิ่นอยู่เด้ล่ะเพิ่นเฮ็ดยากไหม <laughs> เนาะครับ แต่ทางนู้น 3,900 เนาะ
ครับ ทางนี้จะเป็นห้องแบบ
แสดงว่า 2,900จองหมดแล้ว
มัน ฝั่งนี้จะเป็นห้องแบบห้อง
ห้องกว้าง
แยกห้องนอน
ขออนุญาตนะครับผม
ครับได้ครับอันนี้จะแยกห้องนอน
ผู้ใดสนใจอยากมาเช่าบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับผมนี่แยกห้องนอนรับแขกได้ด้วยนะครับนี่เป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องรับแขก
มีห้องน้ำแยกออก
ห้องน้ำแยกออกนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็เป็น ห้องน้ำนะครับแล้วก็มี ด้านนี้เราก็มาปรับเป็นครัวเนาะครับ
ครับ
เป็นครัวได้นะครับอันนี้ละนี่เป็นครัวนะครับผมนี่หลังบ้านเนี่ย ก็เป็นครัวแล้วก็มีที่จอดรถอันนี้คือ 3,900 ต่อเดือน ค่าราชการนี่เบิกได้สบายมากเลยครับพี่น้องเฮา เนี่ย พิกัดก็อยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งนะครับทางคุณ 2,900 เด้อพี่น้องเด้อทางคุณเป็นห้องเดียว ทางนู้นจะเป็นห้องเดียวนะครับ 2,900 แต่ว่าทางนี้มันจะเป็น2ห้องนะครับผม พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลดอนมง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใดสนใจก็มาได้พี่น้องเฮาเบิ่งได้ นะครับผมเดี๋ยวไทย เบอร์โทรเพิ่นให้เด้อ นี่ข้าราชการนี่เหมาะเลยเบิกค่าเช่าบ้านได้นะครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับ ทั้ง 2,900 ทั้ง 3,900 เลยไหมอ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับผม มาแต่ตัวและกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ มาแต่ตัวและกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีอะไรบ้างพี่ ตู้เย็น
ครับตู้เย็น
ที่นอน
ที่นอน ชุด
ชุด
เตียงตู้
เตียงที่นอนตู้เสื้อผ้า
ครับตู้เสื้อผ้ามีให้หมดครบ
ตู้เย็นทีวี
ทีวีไม่มีครับ
อ๋อ มี ทุกวันนี้คนเขาก็เน้นโน้ตบุ๊กเน้นมือถืออะไรเนาะก็มีตู้เย็นมีชุดที่นอนมีตู้เสื้อผ้า
ใช่ครับ ครับครบชุดครับ
ครบชุดนะครับผมมา
ผ้า ปูหมอน
ผ้าโปงหมูหมอนผ้าห่ม
ครับ
มาแต่ตัวและก็กระเป๋านะครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่ก็พูดแล้วเหลืออยู่2หลัง นอกนั้นเต็มหมดแล้วเนาะ
ครับ
นี่เหลืออยู่2หลัง 3,900 นะครับ นี่สุดยอดเลยพี่น้องเฮา ผมเบ้าก่อนผมเบิกได้ 4,000 นะแต่ว่ากะ ผมอยู่คนละโซนนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ประชาสัมพันธ์ไปนะครับผมบ้านพักสไตล์นอร์ดิกนะครับ สุดยอดมากๆโอ้สุดยอดเลยนะครับ